ต้องทำอย่างไรคะ สำหรับไผที่อยากเรียนภาษาอังกฤษเนาะ อันดับแรกนะคะ ต้องฮู้พื้นฐานตัวเองนะคะ ฮู้พื้นฐานว่าเฮาพื้นฐานเป็นแนวใดนะคะ และเฮาจะเรียนจั่งใด สำหรับคอร์สที่ครูสอนนักเรียนเนาะ ส่วนมากก็คือคนบ่มีพื้นฐานนะคะ เริ่มโดยเฉพาะพื้นฐานในเรื่องการออกเสียงบ่มีเลยนะคะ ครูก็จะเริ่มต้นโดยการสอนการสะกดคำ การสอนเสียง phonetic นะคะ สอนผ่านการสะกดคำแบบ phonetic เรื่องที่เฮาเรียนเขาเอิ้นว่าเรื่องเสียงนะคะ เรื่องเสียงที่เฮาเรียนภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า phonetic แต่ว่าวิธีการเรียนเขาเรียกว่า phonics เฮาเรียนเรื่องเสียงผ่าน phonics นะคะ ถ้าไผบ่มีพื้นฐานออกเสียงบ่ทันได้ ปากยังเป็นบ่ทันฮู้วิธีวางปาก ให้ฝึกออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษจั่งใด ก็เริ่มที่ phonics ก่อนนะคะ สเต็ปที่ 2 นะคะ พอเริ่ม phonics ได้แล้วนะคะ ก็เริ่มเรียนรู้คำศัพท์นะคะ เริ่มเรียนรู้คำศัพท์นะคะ นะคะ เพื่อที่จะเรียงประโยคให้ได้นะ คำศัพท์กับประโยคเนี่ยมาพร้อมกันนะคะ ก็จะเรียนตามลำดับเนาะ ไผบ่มีพื้นฐานก็เริ่มตั้งแต่การเรียงประโยคแบบง่ายๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่จะเอาไปเว้านะคะ คำมื้อนี้คุณเว้าบ่ทันได้นะคะ สิ่งที่คุณต้องแบบฝึกการเว้านะ ฝึกการออกเสียง ฝึกการเว้าประโยคง่ายๆนะคะ ถ้าประโยคง่ายๆ เฮาก็ยังนึกบ่ทันออก เฮาก็ยังบ่ทันคล่องนะคะ การที่ไปจำประโยคยากๆนะคะ มันก็จะแบบ สมองเฮาก็จะจำยากนะ เวลาเริ่มที่อิหยังที่ง่ายๆ ที่สมองเฮาอะมันรับได้ มันเปิดได้นะคะ พอมันเริ่มขยายใหญ่แล้วนะคะ เฮาฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็สิได้เป็นคำศัพท์หลาย แล้วก็ประโยคหลายไปเองนะคะ แต่ว่าตอนเริ่มต้นน่ะ ให้เริ่มแบบง่ายๆ ตามความสามารถในการเรียนของเฮาก่อนเนาะ สเต็ปที่ 3 นะคะ ก็คือการฝึกฟังในระดับ native speaker นะคะ คนไทยมีปัญหาในเรื่องการฟังมากเลยนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันตลอดเวลานะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อม เฮาก็บ่ได้เป็นฝรั่ง บ่ได้มีฝรั่งมาสื่อสารนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเด้อค่ะ ครูดาวเป็นตัวอย่างนะคะ วิธีที่เฮาต้องเรียนเพื่อให้ฟังในระดับสำเนียง native speaker ได้นะคะ เฮาต้องเรียนเรื่อง phonetic คือเก่าค่ะ แต่ว่า phonetic ในเลเวลนี้จะเป็น phonetic สำหรับคนมีพื้นฐานแล้วนะคะ เฮาสะกดคำมาได้แน่แล้ว ฮู้คำศัพท์ สร้างประโยคมาได้แน่แล้วนะคะ ก็จะมาฝึกฟังในเสียงฝรั่งนะคะ ครูก็จะสอนผ่านคอร์สที่ชื่อว่าการออกเสียงนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า pronunciation นะ pronunciation นะคะ สอนการออกเสียงแบบตามหลัก IPA เนาะ เพื่อปูพื้นฐานให้คุณคุ้นเคยกับสำเนียงของฝรั่งนะคะ สเต็ปต่อมานะคะ ก็เป็นเรียนสื่อสารนะคะ ก็เอาทั้งหมดที่ครูสอนมานะ มาประมวลผลในคอร์สสื่อสารนะคะ ถ้าเจ้าสามารถเรียนคอร์สสื่อสารได้ เจ้าฟังได้ เจ้าจำประโยคได้ เจ้า role play บทบาทต่างๆ ได้นะคะ ก็ถือว่าผ่านนะ ก็ถือว่าผ่าน และเจ้าก็สิสามารถที่จะเรียนในระดับเลเวลต่อไปที่มันยากขึ้นได้นะคะ โอเคบ่นะ ปัญหานะคะ ปัญหาที่ครูเจอนะ แล้วก็ที่หลายๆ คนเจอเนาะ ก็คือเวลาเฮาอยากอ่านภาษาอังกฤษได้ อยากเว้าภาษาอังกฤษได้นี่นะ อยากอ่านประโยคยาวๆ แบบนี้ได้นะคะ หรือว่าอยากเว้าประโยคยากๆ แบบนี้ได้นะ เฮาก็ไปฝึกเว้าประโยคนั้นโลดนะคะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะ มันยากเกินที่เฮาจะจำได้นะคะ พอเรียนไปแล้วมันก็เอาออกมาใช้บ่ได้นะคะ วิธีแก้เนาะ วิธีแก้ไผที่เจอสถานการณ์แบบนี้ หรือว่าเรียนไปสักพักแล้ว โอ้ เริ่มยากแล้ว จำบ่ได้ละนะคะ จำแกรมมา จำคำศัพท์บ่ได้ มันเริ่มยาก เริ่มลึกเข้าไปเรื่อยนะคะ วิธีแก้นะคะ ก็คือถอยกลับมา ถอยกลับมาปูพื้นฐาน ให้พื้นฐานเราแน่นก่อนนะ เพื่ออะไร เพื่อจะชนกับอะไรที่มันยากๆ ได้ ถ้าเราเรียนอะไรที่มันยากแล้วเราเรียนไม่ได้นะคะ แสดงว่าเนื้อหามันไม่เหมาะกับเรา เราต้องไปเรียนอะไรที่ขึ้นมา ไปเรียนขึ้นมาให้มันได้นะคะ แล้วเราจะทำอะไรที่มัน เรียนอะไรที่มันยากๆ ขึ้นได้ ไผนึกภาพบ่ออก ครูยกตัวอย่างครูก็ได้เนาะ ตอนที่ครูฝึกฟังใหม่ๆ นะคะ ครูไปฟังอาจารย์ฝรั่งจากแอปแดงน่ะเนาะนะคะ ครูฟังบ่ออกเลยนะคะ วิธีการครูจั่งใด ครูก็ไปฝึกภาษาอังกฤษมา ไปเรียนภาษาอังกฤษมานะ เรียนคำศัพท์ เรียนฟัง เรียนอ่าน เรียนออกเสียง คือเรียนทุกอย่างนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาฟังใหม่นะคะ เริ่มฟังออก อันนี้มันคือวิธีการทดสอบนะคะ วิธีการเรียนที่สิทำให้เฮาฮู้ว่าเฮามีการพัฒนาบ่ คันเฮาฟังอีหยังยากๆ ได้ แล้วเฮาฟังเข้าใจจากเดิมที่เฮาบ่เข้าใจน่ะ นี่ล่ะคือการพัฒนานะ ถ้าไผอยากเรียนกับครูนะ ทักไปที่ไลน์แอดตามที่ขึ้นอยู่นี่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ